สบายดีพี่น้องสบายดีลุงป้าหมดสุขุสุคน กาตอนนี้กาแล้วเวลางานเลยพี่น้องกาพักผ่อนหย่อนใจก่อนกลับบ้านพี่น้อง กาตอน พักผ่อนอีกแป๊บนึงพี่น้องเดี๋ยวกลับบ้านหากา แล้วเมื่อกี้พี่น้องหากาจบงานกาสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องมื้อนี้ อ่าพี่น้อง แล้วเวลางานมื้อนี้พี่น้อง แม่น้อย
สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนจ้าสิกลับแล้วสิกลับแล้ว
น้องนั่น กำกำลังสิกลับพอดีวะ
เอาแล้วเวียกแล้วงานเฮาเฮาก็สิกลับ
แล้วเวลางาน
ขึ้นไปเฮ็ดของกินของอยากกัน พี่น้อง
<laughs>
บอกกุ้งหัวขอนนี่แหละ
มาน้องนั่น
สบายดีลุงป้า <laughs> ชิเมื่อกันเด้อพี่น้องว่า
กลับแล้ว
เมื่ออันโหลดคลิปแล้วก็เอาโหลดไปให้สาวอ่อนไปหับน้องลุงเนาะ
อืม
แน่นคำแล้วไปขึ้นเมื่อก่อน
อ่ะ มา
บ๊ายบายแล้วพี่น้อง
มาเบิ่งด้านนี้พี่น้อง บ่าวพาพาลุย
อ๋อสบายดีพี่น้อง มันนี่ก็สิแล้วเลยพี่
พ่อบ้าน
อ้าวสบายดีพี่น้อง
พากันนั่งพักผ่อนพี่น้อง
พักผ่อนนะพี่น้อง
ไอ้นะ
สบายดีพี่น้อง
ครบทีมงานพี่น้องวันนี้บ่โตด
สบายดีเด้อ
มาเบิ่ง น้องสาวเห็นยังนี่ ลาสวัสดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้อง
จักเลยเห็นยังล่ะ กำลังปัดกวาดพี่น้องทำความสะอาดเฮ็ดรถละปัดรถทางในทางนอก เพราะว่ามื้อนี้ก็จบงานเลยพี่น้อง มีแต่ให้เพิ่นทำความสะอาดแล้วก็ มื้ออื่น ก็ไอ้อ้นแม่น้อยมาเบิ่งนำพี่น้อง
ตาเด้อพี่น้อง
อ่ะพี่น้องเรียบร้อยมื้อนี้สำเร็จเสร็จสิ้นงานเฮา เอามาเบิ่ง ละสวัสดีพี่น้องแน่
สวัสดีพี่น้อง
กำลังเฮ็ดหยังอยู่นี่ โอ้กำลัง ทำความสะอาดพี่น้องอะไรเฮ็ดแล้วล่ะเฮ็ดแล้ว เอาพ่อใหญ่ดิพ่อใหญ่เฮ็ดหยังเจ้า สบายดีพี่น้องข่อยแน่
จ้าสบายดีพี่น้อง
เอาพี่น้อง พามาเบิ่งผลงานวันนี้พี่น้อง กาสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย โดยการนำพาของพ่อหวัน
สบายดีพี่น้อง ยันและนอนยามนี่พี่น้องเลยเป็นตะนอนเนี่ยเป็นจะอยู่เนี่ย
เป็นตะขากเนาะ
เออ
มาเป็นในการนั่งกินข้าวเลยพี่น้องลองเตียงใหม่
เรื่องยังอยู่ในนอนครับ
ในพี่น้องพากันเฮ็ด เขาเอิ้นยังพอวันอันนี้ลูกติ่งมาเลยยัง
จากแล้ววันหมู่เฮ็ดเฮ็ดตามไอเดียของวันเองพี่น้องเลย
เนาะแต่ว่างามด้วยพี่น้องอันนี้เป็นไอเดียของพ่อวันด้วยพี่น้องกับไอ้น่ะ ซอยกันคิด
ว่า คำเสียจั่วเพียงมันไปล่ามันยางออกยางออก
อาศัยอย่างเนาะแต่ว่างามได้พอวันงามเลย
ถ้าคนกำลังตั้งคือตั้งให้กับเรื่องของคนเท่านั้น
อันนี้เออแล้วแต่เพิ่นเลยพี่น้องตั้งถ้วยตั้งบวงหรือว่าตั้งเป็นน้ำอยู่น้ำกินก็ได้พี่น้อง บันไดก็เฮ็ดเรียบร้อยเสร็จสิ้นพี่น้องอันนี้ก็บ่กุ้งแก้ได้พี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้อง ที่เมื่อวานเฮ็ดผิดมีคอมเมนต์มาหลายหลายบ่กุ้งก็มาแก้ให้พี่น้องมื้อนี้และก็ทางด้านขวามือที่เอื้อยเพิ่นเม่นมาก็ได้ต่อเติมให้ได้พี่น้องปิด ช่องเรียบร้อยพี่น้อง เอาพี่น้องมาเบิ่งด้านนี้บ่าวโตกับบ่าวภาพ <laughs> มายืนส้มผลงาน <laughs> เป็นไงผลงานเจ้า
ผลงานถึงแค่นี้แหละ
โอเคอยู่ป่ะนี่ พอพอใจอยู่ป่ะ
โอเคโอเค
โอเค
มีแต่ปัญหาพอได้เลยพี่น้องเลย
สร้างภาพก็สร้างโตดโอเคนะ <laughs> ก็ได้เท่านั้นเนาะโอเคพี่น้องสับนี้ มันนี่ก็พอได้บังลมบังแดดบังฝนพี่น้องบ่ต้องยานเลยพี่น้องวันนี้ยามฝนยามลมก็ ก็มาเทียบใส่กับตัวเก่าก็ต่างกันหลายเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวเก่าเนี่ยก็สีฮื้อหรือสีหยังก็ แล้วแต่พ่อใหญ่เพิ่นเด้อพี่น้องหรือว่าเพิ่นจะเอาไว้ เป็น บ่อนเมี่ยนหยังก็ได้พี่น้องเมี่ยนเครื่องเก่าเลยหยังก็แล้วแต่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง กะสิกลับแล้วเด้อมาลาน้องๆก่อน กินข้าวไอ้สิกลับเลยเด้อล่ะเด้อวันนี้เด้อ ก่อนไปกันกินข้าวกินข้าวยังล่ะอ๋อไข่ปิ้งแม่น้อยเอามาให้บ่ ไอ้สิกลับเลยเด้อวันนี้บ๊ายบายแน่บ๊ายบายพี่น้องแน่ <laughs> ไปพี่น้องกลับกันพี่น้อง <coughs> มื้ออื่น เดี๋ยวจัดของให้เพิ่น อ่ะมาเบิ่งทางด้าน พ่อใหญ่ สิกลับเลยเด้อพ่อใหญ่บัดนี้
นะ สบายดี
<laughs>
ขอบมุกขอบใจที่ลูกหลานมาช่วยอยู่ในที่นี้ก็ให้มันให้ยืนทุกคู่ทุกคนให้อยู่ดีมีแห้ง
อ้าวโดยโดย
สาธุขภาพเข้มแข็งขึ้นสิ่งใดให้มันได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาสาธุเด้อ
สาธุให้สมพรปากอยู่พอ <laughs> อาสิกลับกันพอ กลับมาหอดเฮือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กะแล้วเวลางานพี่น้อง มาเบิ่ง ด้านนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่น้อง สมิง
สบายดีจ้าพี่น้อง
เห็นนั่นคือนางเจ้าแหละ
อากาศมันเย็นพอดีอยู่นะก็เลยออก
อ่าคิดว่าคิดฮอดข่อยบ่แม่นติ
อันทาอยู่
<laughs> ว่า คิดว่าคิดฮอดข่อยบ่แม่นซ้ำ
ทาจะอยู่
อืม ลูกลูกได้ไปไสละ
ทากูมือแหละนอนแล้วนอน
อานนท์เด้ หึ
นอนนอนแล้ว
หลับแล้วบ่
อืมรับแล้ว
โอ้ยหลับอยู่เด้อพี่น้อง ใช่เบิ่งกัน ใส่
หุ่นนอนแล้ว
ลูกชายพ่ออยู่ไส โอ้ยหลับเลยเด้อพี่น้องเด้อ
หลับแล้ว
เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใดอยู่กับลูกมื้อนี้ มานั่ง
เงียบเหงาแน่แล้ว
เอ้ยมาเมื่อยๆมาเมื่อยๆขอกำลังใจหน่อยเด้อ
อยู่สองคนแน่ลูก <laughs>
<laughs> เอาเฮ็ดคือว่าบ่แฟนกับเมียเด้ เอาแฟนกับสาวนุกหั้นเด้
เป็นจังได
หาเฮ็ดได้ซะจุ๊บอะไรเหี้ย
โอ้
<coughs> หากลับมาพี่น้อง
ขอบคุณกันแล้ว
กาจบจบงานไปแล้วพี่น้อง <coughs> เฮ็ดไป ด้วยใจถึงที่เฮาบ่มีทุนบ่มีหยังช่วยเหลือเพิ่นแต่ว่าเฮาใช้แรงพี่น้องใช้ร่างกายเป็นการช่วยเหลือถึงบ่มีค่าแต่เฮาก็ภูมิใจเนาะ
อืมแม่น
ภูมิใจสามิงบ่ได้ไปสามิงก็อยู่กับลูกอยู่เรือนก็เป็นจั่งใดสามิงภูมิใจอยู่บ่ค่อยไป
ภูมิใจหั้นแหล้ว
<laughs> สามิงก็อยากไปใจสิขาดพี่น้องเอ้ยอยากไปเด้อยากไปเด้จมอยู่คุมื้อแต่ว่าไปบ่ได้เพราะว่าคาน้องอนนท์ก็เคยเว้ากันอยู่พี่น้องว่าอยากพาน้องอนนท์ไปแต่บ่าวกุ้งบ่อยากให้ไปเพราะว่าเข้าไปในป่าก็ย้านหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องอยู่ในในแคมป์ป่าเนาะ
ไป แม่น แม่นแม่น
ย้านยุงย้านหยังแหน่แล้วก็อีกหลายๆอย่างที่พี่น้องเพราะว่าอ่ะ <laughs> ย้านนั่นแหละเนาะ <coughs> ถอดหมวกกันพี่น้องถอดหมวกกัน
อ่า นั่น
เป็นจั่งใดสำเร็จแล้วภูมิใจอยู่บ่
แล้วแล้วแม่นบ่เฮ้ยแล้วเรียบร้อยแม่นบ่
แล้วแล้วเหลือแต่
ปาโต
ไป
คือเก่งแท้
ไปอิหยังไปเอาของพี่น้องเอาของที่เอ้ยอ้นเตรียมไว้แล้วเอ้ยอ้นกับแม่น้อยเตรียมของเตรียมหยังไว้แล้วสิไปเอาไปตกแต่งไปนะพี่น้องไปจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นเรือนใหม่แต่ว่า
อ๋อ อืม เอาของเขา เออ
<laughs> เออเดี๋ยวบ่าวกุ้งยังให้สามิงไปพี่น้องฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ฟังเบิ่งเนาะ
บางเทื่อก็บ่าวกุ้งสิเอาน้องอนนท์แล้วก็ให้สาวหมิงไปกับเขาไอ้อ้นมื้ออื่นเดี๋ยวฟังเบิ่งก่อนว่ามีโอกาสบ่เนาะ
<laughs> จังว่า
เออเพราะว่าคันคันไปต้องไปมืดมื้อเด้พี่น้อง
แม่นอยู่
อืมแม่นบ่
กับน้องอนนท์ก็จักเพิ่น
อืม
เพิ่นสิอยู่ได้โดนส่ำใดเนาะ
แม่นๆอยู่กับบ่กุ้งอยู่กับพ่อก็บ่คืออยู่กับแม่เด้พี่น้อง
แม่น
<laughs>
<laughs> แล้วแหละเนาะมีแต่มื้ออื่นนี่เอาของเข้าเรือนเนาะ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเหลือหมดซุผู้ซุคนแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็รับชมช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอนนท์พี่น้องแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องน้องอนนท์รัชนนท์ช่องของลูกชายตอนนี้ก็คนติดตามฮอด
แม่นจ้า
หนึ่งพัน คนแล้วเด้อพี่น้องก็ขอขอบคุณหลายๆพี่น้อง
แม่นจ้า
<laughs> เหลือแต่
ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า
ชั่วโมง เหลือแต่
อืม
สี่พัน ชั่วโมงแต่ก็สิสู้พี่น้องสู้บืนต่อไป
สู้ต่อไป <laughs> คอยเฮ็ดคอยนะคะเนาะ
<laughs> ขอเฮ็ดขอทำพี่น้อง
อืม
จะได้สามี
อืม
มาค่ำพี่น้องมื้อนี้ก็บ่กุ้งมื้อสุดท้ายก็ลุยจนค่ำพี่น้องเอ้ย
ห้าโมงเดี๋ยวนี้ก็เนาะห้าโมงอากาศก็เย็นๆพี่น้องจ้าเย็นอากาศก็อนนรับคักขนาดเลย
ห้าโมงกว่าแล้ว เฮ็ดหยังกินมื้อแลงมีแล้วบ่ของกินเฮา
มื้อแลงนี่บ่อืม
หึ มีแล้วบ่
แล้วจะอยากหยังเลย
อืมพังอยากหยังบ่กา
จะอยากหยังอยากได้แซ่บๆบ่
<laughs> น่าจะแซ่บบ่เนาะ
เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆกินหยังเฮา
ยาคิดบ่ออกกินหยังเด้แล้วแล้วแต่สามิงเลยสามิงเฮ็ดหยังสู่กินก็กินนะพี่น้อง
แซ่บๆ <laughs>
แล้วแต่แล้วแต่เมียเมียเฮ็ดหยังให้กินก็กิน
อืม
<laughs> ว่าแบบภาษาบ้านเฮาพี่น้องผิดพลาดบ่ได้ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้อง <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุทุกคนที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้อง ก็มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์เนาะก็มีบางคนพี่น้องที่บ่เข้าใจแล้วก็ บ่เป็นหยังพี่น้องบ่าวกุ้งก็สู้สู้ต่อไปย้อนว่ามี เอฟ ซี ที่น่ารักหมดสุขุทุกคนเป็นกำลังใจให้เนาะ เป็นกำลังใจให้มาตลอดขอบคุณหลายๆพี่น้อง
จ้าพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆ
ลาไปก่อนแล้วจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อ
ก่อนลากันไปก็ ขอฝากอีกรอบหนึ่งพี่น้องขอฝากช่องน้องอนนท์รัชนนท์ด้วยพี่น้องเด้อ
ฝากเข้ามาติดตามในร้านนี้ด้วยจ้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งจ้า
สวัสดีพี่น้อง